สวัสดีค่ะอบต
สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้อยากมาตามนะคะมาถามว่าอบตที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ย เป็นอหย่างมาก่อนคะ
แต่ก่อนผมก็เป็นเบาหวานแหละครับเริ่มแรก
เป็นเบาหวาน อบตแนะนำซื้อตัวเองก่อนค่ะอ
อันนี้ก็ ครับกับผมกับนายสายตานุผู้เฉียวครับ
ยู่บ้านนะคะ
บ้านศรีประหลาดครับหมู่ที่15ครับ
หมู่15 อำเภอ
ครับ อำเภอผู้เฉียวจังหวัดชัยภูมินะครับ
อ๋อค่ะ จ้าเราเป็นเบาหวานมาโดนปานไหนคะ
ตั้งแต่พ.ศ. 51ครับ51ก็26 ปีนี่ผม
เห็นว่าเป็นแผลน้ำเป็นตรงไหนคะอบต
ตรงขานี่แหละครับเนี่ย ติดเชื้อแล้วก็พาครับเนี่ย
อืม
พาอยู่ผู้เฉียวครับโรงพยาบาลผู้เฉียวเขานี่แหละครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็พอดีก็พอผมพามันบ่ละแผลก็ตอนนั้นพอได้กินยาเนี่ย ตอนนี้ก็คุณติ่งเนี่ยครับเนี่ยน้ำยาตัวนี้ครับของเชดีเนี่ยครับ
ค่ะ ไหนคะอ๋อนี่มาคะสิอยู่น้ำกัน
เนี่ยครับของเชดีเนี่ยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เมื่อผมกินครับแม่นบ่ละมันก็แผลก็ดีขึ้นครับดีขึ้นซึมมือซึมมือเซลล์ก็สร้างตัวเร็ว แล้วก็ผมไปรักษาอยู่ประมาณเดือนกว่านะครับหายเนี่ยครับเนี่ย
อ๋อกินพลาเคดีมาได้เดือนกว่า
ครับ กินแต่ที่ผมพามือแรกเลยครับที่เพื่อนเอามาให้ผมนะครับ
อ๋อหลังจากพาแผลแล้ว
ครับหลังจากพาแผลแล้วครับหมอก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันดีได้จังไหนนะครับแผลนะครับมันก็ดีเร็วแทบผิดปกตินะครับเพิ่นว่ากินยาอย่างผมก็บ่กล้าบอกกันบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้เสี่ยงกินนะครับหมอก็อยากให้กินยานอกจากหมอนะ
อ๋อ หมอเขากำหนดยาหมออย่างเดียวก็เลยลักลี่หมอกิน
ครับ ครับ
แล้วมดจะขวดคะนี่แผลหายดีขนาดเนี้ย
2 ขวดครับเนี่ยครับ
นะคะถือว่า
ครับแผลดีขนาดนี้2 ขวดครับเนี่ยครับ
ดีชัดเจนเนาะหมด 2 ขวด
ครับผม
แล้วมื้อนี้ มาประชุมเอาอย่างไปกิน
เอาซูมครับ
โสมโก
ซูมกลมครับ
ใช้หลาข้างใด อ๋อขวดใหญ่เลยอะค่ะ
ครับขวดใหญ่เลยครับ
ค่ะอบตอยากให้อบต ลองแนะนำผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะว่ากินยาเฮาแล้วดีจังใดเนาะเพิ่นจะได้ถือว่าเป็นวิทยาทานน่ะนะ
ครับ
มันดีจังใด
ผมก็อยากขอเชิญพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่น้องชาวอำเภอผู้เฉียวเขาเนี่ยครับก็อยากให้กินประเภทยาเบาหวานเนี่ยผมเป็นเบาหวานมาเนี่ยครับก็ที่5 ปี 6 ปีแล้วครับผมกินตัวนี้ก็แต่ว่าด้านของชีวิตผมมันก็ว่าหายปิดทิมหรอกครับเพราะว่า มันก็พอทุเลาหรือว่าหายไปเรื่อยๆนะครับมันก็ใช้เวลาดูนอกจากอยากกับพ่อพี่น้องใส่เบิ้งคืออย่างผมนี่ครับคือเป็นตัวอย่างคืออย่างผมนี่แหละเพราะว่าผมก็เป็นมา5 ปี 6 ปีแล้วผมไม่กินตัวนี้ปัจจุบันนี่ครับร่างกายผมก็ปกติครับ
ค่ะ
ความดันก็ปกติเบาหวานก็ 130 120ครับถือว่าปกติครับ
ปกติ
แต่ละคืนนี่ผมแต่ก่อนผมเหี่ยวมื้อละ10กว่าครั้งครับเดี๋ยวนี้ก็มาเหี่ยวแต่ละ มื้อละคืนละเที่ยสองเที่ยนะครับก็ถือว่าร่างกายผมก็ ปกติดีครับกระปี้กระเป๋าขึ้นหลายกว่าเก่าครับ
ค่ะจากเบาหวานและอีหยังมั่งที่ดีขึ้นในร่างกาย
จากเบาหวานเนาะครับก็อันนั้นก็ดีครับอันว่าแหละครับดีจาก
อีหยัง
ครับอันนั้นก็ดีครับแต่ก่อนนี่พวกที่เป็นเบาหวานเนี่ยครับหนึ่งฉี่นี่ที่เป็นก้อนนั้นบอกครับฉี่ยากแล้วนี่ท้ายเป็นปกติครับ
ค่ะ อ่า อ่า
แล้วก็ ประเภท ครับนกเขาก็ขันดีครับขันดีครับ
นกเขา
แต่ก่อนนี่บางเดือนนึงเนี่ยครับก็ขันจะเที่ยวหรอก2 เดือนก็พอขันแล้วนี่เดือนนึงว่ามันถึงบริเหตุอย่างนู้นนะครับ2 เที่ยว3 เที่ยวได้อยู่ครับพวกที่เป็นเบาหวานมันก็มีถือว่าตอนนี้ร่างกายก็ปกติแล้วนะครับว่าผมที่60
โอ้
ปีแล้วนะก็ถือว่าโอ้ใส่ได้อยู่ครับยาตัวนี้ครับแต่ใส่ ครับมีคุณภาพดีครับ
อย่างไรก็ลองกินเบิ่งเนาะ
ครับลองใส่เบิ้งพ่อแม่พี่น้องชาวภูเขียวก็ได้ครับลองใส่เบิ้งครับทั้งผมเป็นตัวอย่างเนี่ยแหละครับผม
เออเออ
ขอขอบคุณทางบริษัทครับที่เพิ่นให้ยาดีๆมาเนาะครับอยากกับพ่อแม่พี่น้องใส่ด้วยกันครับขอขอบคุณครับ